นอกจากเรื่องหนี้สินแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีมติครม.เรื่องเกี่ยวกับอสม.
ค่ะ
นะครับที่จะมีการ ให้เงินค่าเสี่ยงภัย
ค่ะ
ในการทำงานของอสม.อีก2 เดือนนะครับเดือนเมษากับพฤษภาใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้คุณอนุชาบูรพชัยศรีนะคะแถลงมติครม.เรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่ๆอสม.นะคะครม.อนุมัติงบประมาณ 1,050 ล้านบาทค่ะเพื่อเป็นค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและค่าเสี่ยงภัยให้กับอสม. 1,39,729 คนและอสสคืออาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครนะคะ 10,577 คนรวมทั้งสิ้น 1,050,306 คนในอัตรา 500 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะระยะเวลาก็คือเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมภายใต้โครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและค่าเสี่ยงภัยสำหรับอสม.ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 นะคะเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยพี่ๆอสม.และอสส.ทำงานกันหนักหน่วงจริงๆนะคะทุกคนนี่ยกมือให้เลยนะคะในความเสียสละของพี่ๆเขาเพราะว่าเขาจะต้องเฝ้าระวังคัดกรองกลุ่มเสี่ยงดูแลผู้ป่วย
ครับ
Home Isolation Community Isolation ตรวจ ATK ดูแลกลุ่ม 608 ไปชักชวนเชิญชวนให้มาฉีดวัคซีนกันเถอะนะคะแล้วก็ดูแลคนจากตอนแรกๆใช่ไหมใครเป็นต่างถิ่นเนี่ยใครไปต่างถิ่นเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยพี่ๆอสม.จะเข้าไปประกบเลย
อ๋อเข้าพื้นที่ เข้าไปพื้นที่เลยแล้วก็ไปให้คำแนะนำ
ค่ะ
บางคนก็ดื้อไง
ค่ะ
มาเป็นใครทำไมอะไรยังไงมามีอำนาจอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็ทำงานยากอยู่นะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็อนุมัติให้500 บาทต่อคนต่อเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนะคะ
อสมรวมอสสในกทมคืออสมเหมือนกันนั่นแหละเรียกคนละอย่างทั้งหมดประมาณ1
ค่ะ ค่ะ
ล้านกับอีก 50,000 คน
ค่ะ
นะครับรัฐบาลก็เห็นความสำคัญแล้วก็ดูแลในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ